สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ QminC banana almond นะจ๊ะก็เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างในรูปนะครับเห็นไหมจ๊ะ banana คือกล้วยเราได้กล้วยมา 33% นะครับส่วนอัลมอนด์นะครับได้มา 20% นะจ๊ะแต่ผลไม้เขาไม่ได้ใส่แค่กล้วยนะครับในนี้ยังใส่แอปเปิลนะครับ 8% นะครับแล้วก็สับปะรดอีก 2% นะจ๊ะ แล้วรูป แอปเปิลกับสับปะรดอยู่ไหนจ๊ะ ควรจะใส่เขานิดนึงนะครับในเมื่อคุณใส่มานะครับอ่ะไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่อยากจะบอกเขียนนะครับว่าไม่ใช่กล้วยเพียวๆนะครับเพราะมีแอปเปิลกับสับปะรดอยู่ด้วยแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีอัลมอนด์ และถั่วเหลืองใครแพ้2อย่างนี้หลีกเลี่ยงนะจ๊ะมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้นะครับก็เห็นขวดแค่นี้นะครับราคา59 บาทนะครับ โอเคนะเฮ้ยกลิ่นใช้ได้กลิ่นใช้ได้ กลิ่นกล้วยนะครับออกมา นี่ก็ข้นๆอย่างนี้นะครับนี่จ้า ตอนแรกเราก็นึกว่าสีออกเหลืองๆนะนี่ออกสีข้นๆนะครับสีข้นๆอย่างเงี้ยก็ประมาณไอ้พวกนมข้าวโอ๊ตแหละครับนะครับ โอเคนะกลิ่นกล้วยหอมกลิ่นกล้วยดีกลิ่นกล้วยดี โอเคดีมากเลยมันมีกลิ่นกล้วยนะครับผสม พวกโอ๊ตอ่ะเพราะในนี้นะครับก็มีโอ๊ตเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของอัลมอนด์เนี่ย มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าต้องเข้าใจนะครับใครกินอัลมอนด์จะรู้ว่าอัลมอนด์น่ะกลิ่นมันจะบางๆแต่ว่าโอ๊ตน่ะกลิ่นมันจะแรงกว่าลืมบอกไปนะครับในนี้นะครับเขาไม่ได้ใส่แค่อัลมอนด์นะครับเขายังมีการใส่นมโอ๊ตไปด้วยนะจ๊ะ ใส่ลูกโอ๊ตไปด้วยก็ดีนะจ๊ะมาชิมรสชาติแต่ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทำได้ดีนะครับกว่า นม กล้วยปั่นทั่วไปนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวเนี้ย นอกจากกล้วยใช่ไหม มันยังมีความเป็น หวานหวานเปรี้ยวๆหวานของแอปเปิลกับสับปะรดเข้ามาดังนั้นนะครับ texture เนี่ยเฮ้ยมันจะให้ความละเอียดแล้วก็มิติที่หลากหลายมากกว่านะครับโอ้โหกินกล้วยใครก็รู้กล้วยปั่นมันออกแน่นๆนะแต่ว่า มันก็จะมีความหวานไงแต่ความหวานตัวเนี้ย มันมาจากมีความเป็นรสชาติของแอปเปิลเปรี้ยวๆกับสับปะรดอ่อนๆออกมานะครับถือว่าทำได้ดีนะจ๊ะและที่สำคัญนะครับความหวานก็ค่อนข้างจะละมุนนะครับเพราะว่านี่จ้าเขาใช้น้ำผึ้งดอกไม้ป่าด้วยนะครับดังนั้นน้ำผึ้งเนี่ยใครจะรู้นะให้ความหวานก็จริงแต่ว่ามันเป็นความหวานที่ละมุนกว่าน้ำตาลนะจ๊ะ ส่วนในเรื่อง อัลมอนด์ พูดตรงๆนะ ไอ้ตัวเนี้ย กล้วยปั่นที่โอเคมากๆแต่ว่าความเป็นโอ๊ตน่ะมันไปกลบอัลมอนด์นะครับถ้าเกิดใครกินนะไอ้พวกโอ๊ตหรืออัลมอนด์จะรู้นะว่าโอ๊ตเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากกว่านะครับก็ถ้าพี่หลับตากินนะโดยไม่บอกพี่อนาพี่ก็ดูว่าโอ๊ตไปปั่นกับ กล้วยและปั่นกับผลไม้อะไรหลายๆอย่างที่มันเปรี้ยวๆอย่างสับปะรดเข้ามา แต่อัลมอนด์ไงรสชาติใครกินอัลมอนด์ก็จะรู้นะมันก็คือนมเต้าหู้แบบบางๆอ่ะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้อร่อยไหมอร่อยนะครับได้กล้วยปั่นที่ผสมผลไม้อย่างเช่นอัลมอนด์กับสับปะรดที่อร่อยมากแต่ในส่วนของอัลมอนด์อ่ะมันถูกรสชาติของ โอ๊ตอ่ะไปกลบนะครับ ซึ่ง เสียดายนิดนึงแต่ว่าอัลมอนด์มันก็ไม่ค่อยมีรสชาติหรอกแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยจะอร่อยอร่อยมากชอบความที่เขามีความครีเอทีฟอะตรงที่ใช้แอปกล้วยเนี่ยไปผสมกับแอปเปิลและสับปะรดทำให้มีรสติมิติของแอปเปิลเวลาปั่นมาดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ อัลมอนด์เขาก็ดีด้วยนะครับ เฮ้ยพูดผิดโอ๊ตเขาก็ดีด้วยเพราะโอ๊ตเนี่ยมันจะมีความแน่นของมวลมากกว่าอัลมอนด์นะครับมันก็เลยไปกลบหน่อยแต่ว่าถามว่าทำดีไหมทำดีนะจะทำดี แต่ว่าถ้าไม่บอกไงเราก็นึกว่าเป็นโอ๊ตซะมากกว่าเพราะว่ารสชาติของโอ๊ตมันเด่นกว่านะครับตรงที่เป็นนมโอเคครับเพื่อขอจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและใครอยากสนับสนุนเพื่อนนะครับมีช่องทางลิงก์ของ Affiliate ของ Shopee อยู่นะจ๊ะไปกดลิงก์ได้นะครับเพิ่มการ support ช่องและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ